สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องบ้านหมีแก้วกาญจนานะคะ เพื่อนๆคงเห็นต้นไม้ต้นนี้กันในหลายๆที่กันใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นบ้านสำนักงาน อาคารสถานที่ราชการนะคะต้นไม้ต้นนี้ก็เป็นที่นิยมไม่ว่าจะเป็นร้านต้นไม้ หรือสถานที่ต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเราเลย หลายคนไม่รู้จักชื่อ เดี๋ยววันนี้นะคะหมีน้อยจะพามาทำความรู้จักต้นไม้ต้นนี้ให้มากยิ่งขึ้นค่ะไปดูกันเลยนะคะต้นนี้ชื่อว่าฟิโลเดนดรอนมรกตหยกหรือฟิโลเดนดรอนเบอร์มักซี่ ต้นนี้ไม่ได้มีต้นกำเนิดอยู่ในประเทศไทยนะคะแต่ข้ามน้ำข้ามทะเลมาไกลจากอเมริกาใต้และบราซิลค่ะต้นไม้ต้นนี้นะคะเป็นต้นไม้ล้มลุกมีอายุหลายปี มีรากอากาศสามารถอยู่กับต้นไม้ต้นอื่นได้ อย่างที่เราเห็นกันนะคะต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นไม้ใบเดียว ปลายใบนี่มีติ่งแหลมโคนใบจะเป็นรูปหัวใจนะคะขอบใบจะหยักเป็นคลื่นเล็กน้อยใบเนี่ยค่อนข้างหนา ใบมีลักษณะเกลี้ยงเป็นมันเงาสีเขียวเข้มปนอ่อนนะคะกลางใบเนี่ยจะมีเส้นนูนชัดเจนเลยนะคะก้านใบเนี่ยจะเป็นรูปทรงกระบอกเรียวยาวค่ะ แล้วตรงปลอกหุ้มดอกนะคะก็จะมีสีเขียวอ่อนๆนะคะฟิโลเดนดรอนมรกตหยกต้นนี้นะคะเขามีดอกด้วยนะคะทุกคน ดอกเขาจะเป็นสีขาวมีกาบเลยค่ะสิ่งที่ทำให้ต้นไม้ฟิโลเดนดรอนเป็นที่นิยมมากหลายๆที่นะคะที่นิยมนำมาปลูกนอกจากจะปลูกเป็นไม้ในกระถางแล้ววางประดับในอาคารบ้านเรือนหรือสำนักงานต่างๆแล้วต้นไม้ต้นนี้ยังนำมาจัดสวนภายในและภายนอกได้นะคะ บางคนนำมาใช้ จัด ดอกไม้นำมาประดับในงานต่างๆด้วยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะหากปลูกต้นนี้ไว้ในอาคารหรือสำนักงานนะคะเมื่อเรามองไปเราก็จะรู้สึกสดชื่นของความเป็นสีเขียวๆทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศทำให้เรามีอากาศดีๆให้เราได้สูดดมอีกนะคะ ต้นไม้ต้นนี้นะคะที่คนไทยนิยมนำมาปลูกเพราะเชื่อว่าปลูกไว้แล้วจะเงินไหลมาเทมามีความหมายในด้านอุดมสมบูรณ์ เนื่องจากฟิโลเดนดรอนมรกตหยกเนี่ยเป็นต้นไม้ขนาดเล็กน่ารักปลูกง่ายเลี้ยงง่ายมีสีเขียวสดใส นิยมปลูกไว้ในแจกันหรือในกระถางน้ำ ประดับไว้ตามมุมต่างๆของห้อง และภายในบ้าน และเป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะคะ ไม่ต้องดูแลอะไรยุ่งยากซับซ้อน ถ้าใครจะหามาปลูกนะคะ ต้องเข้าใจการดูแลนิดนึงนะคะ ต้นไม้ชนิดนี้ไม่ค่อยชอบแดดจัดมากค่ะ ต้องระวังไม่ให้โดนแดดจัด หลีกเลี่ยงแสงแดดจัดเลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้ใบเขาไหม้ได้ค่ะ ควรจะเป็นที่ที่มีแสงแดดรำไรหรือแสงแดดอ่อนๆส่องผ่านเท่านั้นนะคะ การรดน้ำเนี่ยไม่ต้องรดน้ำเยอะเลยค่ะ อาทิตย์หนึ่ง 2-3 วันก็ได้ค่ะ หรือไม่ต้องรดน้ำบ่อยจนแฉะนะคะ เพราะว่าจะทำให้เกิดการที่รากต้นไม้เน่าได้ค่ะ ถ้าใครเห็นต้นไม้ชนิดนี้แล้วชื่นชอบนะคะ ก็ลองหามาปลูกกันดูนะคะ Philodendron หรือต้นมรกตหยก ก็รู้จักกันไปเท่านี้ก่อนนะคะ ครั้งต่อไปเดี๋ยวหมีน้อยจะมาแนะนำต้นไม้ต้นอะไรอีกนะคะ ฝากติดตามได้ในคลิปต่อไปได้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ